สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Markets เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ ในส่วนของ Eightcap นะครับ เป็นโบรกที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่ 1 ในประเทศออสเตรเลีย ฝากเงินวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 20% เช่นเดียวกันครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับผมสถานการณ์ประจำช่วงค่ำคืนนี้นะครับ โดยรวมแล้วในส่วนของตัวตลาดเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ ขณะที่สกุลเงินปอนด์ยังอยู่บริเวณที่หน้าของตาราง เพราะได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มที่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณริชิกสุนักในคืนนี้นะครับ จะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวงบประมาณที่เอาไว้ช่วยเหลือนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อีกรอบหนึ่งครับ ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างมากเลย โดยในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านนี้นะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับ ว่าวันนี้จะมีการประกาศขยายในส่วนของตัวโครงการการช่วยเหลือด้วย จากของเดิมนะครับที่ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะฮะ ขยายยาวไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนกันยายนเลยครับ ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินปอนด์ปรับตัวแข็งค่าอยู่บริเวณที่หน้าของตารางตามติดกันมาในส่วนของตัวสกุลเงินแคนาดาครับนักลงทุนครับรับแรงหนุนจากราคาน้ำมันที่เริ่มทยอยฟื้นตัว ขณะที่ในส่วนของตัวราคาทองคำและสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง CHF และ JPY ดูเหมือนจะเจอปัญหานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับพลิกเข้าสู่แดนบวก ขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับตัวผลตอบแทนอายุ 10 ปีเนี่ยบวกอยู่ที่ประมาณ 1.97% ครับสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์กดดันบรรดาสกุลเงินหลักนะครับรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำ ในส่วนของตัวฟิวเจอร์สหรัฐนะครับเรียกได้ว่าจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานหลังจากที่คืนที่ผ่านมามีการปรับตัวอ่อนค่าครับถามว่าในวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณทำไมในส่วนของตัวตลาดหุ้นยุโรปตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยถึงได้มีการปรับตัวแข็งค่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวดีหลายประการนะครับอย่างเช่นเป็นตัวของฟุตซี่ร้อยในอังกฤษก็ได้รับแรงหนุนจากข่าวของทางภาครัฐไปถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้ออกมายืนยันและก็ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเดี๋ยว ในส่วนของตัวการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยคนที่เป็นนะครับผมวัยผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมดทุกคนเลยในเร็วๆนี้นอกจากนี้นะครับยังมีการกล่าวไว้ด้วยนะว่าภายใน100วันนี้เนี่ยเราจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ100ล้านโดสให้ได้ ก็แน่นอนแหละครับว่าสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับทางด้านของตัวตลาดนะครับรวมถึงสภาวะอารมณ์ของนักลงทุนด้วยครับทำให้ตัวของดัชนีฟิวเจอร์สโดยรวมปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนักลงทุนครับช่วงนี้เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับซึ่งสำนักข่าวส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้ลงนะเป็นข่าวประเด็นที่ว่าทางด้านของตัวสสจากพรรคเดโมแครตเนี่ยเตรียมผลักดันมาตรการการขึ้นภาษีสำหรับบริษัทที่มีรายได้สูงๆครับโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือ Amazon กับตัวของ Apple อันนี้ก็ต้องจับตาดูครับว่าจะส่งผลลบให้กับในส่วนของตัวตลาดหุ้นหรือเปล่า ครับในส่วนของตัวราคาทองคำครับนักลงทุนเรามาดูความคืบหน้าจากทางด้านของตัว FX Street สักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ให้ในส่วนของตัวแนวรับไว้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายๆแล้วทางด้านของนักวิเคราะห์กล่าวไว้ว่าถ้าหากว่าราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ถ้ายังไม่ทะลุ 1,755 ยังมีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้นะครับและในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการสไลด์ปรับตัวต่ำกว่าระดับ 1,730 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จากสาเหตุที่กระผมได้รายงานไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ